เริ่มเลยนะครับ เขาบอกว่า Sie haben online ein Deutschbuch für 13,60 € bestellt นะครับ ประโยคแรก haben bestellt โครงสร้างนี้เป็นอะไรนะครับจำได้ไหมครับ haben bestellt ตรงนี้เป็น perfect นะครับ บอกให้รู้ว่า Sie haben bestellt นะครับ ท่านได้สั่งซื้อนั่นเอง สั่งซื้อของออนไลน์นะครับ สิ่งที่สั่งสิ่งนั้นเป็น accusative นั่นก็คือสิ่งนี้นะครับ เรียกว่า ein Deutschbuch คำว่า Buch นะครับ เป็น das Buch นะครับ das Buch เพราะฉะนั้น Deutschbuch ก็เป็น ein Buch เนื่องจาก das das dem des นะครับ ช่อง 2 กรรมตรงถูกสั่งซื้อเป็นกรรมตรงนะครับ ถ้าเป็น I ก็จะเป็น I I einem eines นะครับ ตรงนี้เป็น accusative สำหรับประโยคที่ 2 Heute haben Sie ein Paket mit einem Spanisch Buch สังเกตดีๆนะครับ mit einem Spanisch Buch นะครับ ตัวนี้ mit einem Spanisch Buch มาขยาย ein Paket ein Paket ตัวนี้นะครับ เป็น das Paket แปลว่าพัสดุนะครับ พัสดุหนึ่งอันนะครับ ซึ่งในนั้นบรรจุก็คือใช้คำว่า mit นะครับ Spanisch Buch เป็นหนังสือเรียนภาษาสเปนนะครับ für 16,50 € นะครับ แล้วก็บอกราคามาลักษณะคล้ายกันกับเมื่อตรงนี้เลย เมื่อด้านบนนะครับ für 16,50 € ราคา 16ยูโร50 เซนต์นะครับ bekommen นะครับ โครงสร้างประโยคก็เป็น perfect เหมือนกันนะครับ Sie haben bekommen แปลว่าท่านได้รับนะครับ Sie haben bestellt แปลว่าท่านได้สั่งของออนไลน์ ก็ใช้ตัวเล็กแบบนี้นะครับ เหมือนภาษาอังกฤษเลยนะครับ บอกว่าจงเขียนนะครับ schreiben แปลว่าเขียน eine Reklamation จงเขียน Reklamation ภาษาอังกฤษคือ complaint นะครับ แปลว่าเป็นการเขียนร้องเรียนนะครับ อันนี้ก็ถ้าเขียนก็จะเป็น schriftliche นะครับคำว่า schreiben เนี่ย ถ้าเราเขียน email หรือเขียนจดหมายนะครับ จะเป็น schriftlich เป็น adjective นะครับ eine schriftliche นะครับ eine schriftliche Reklamation นะครับเขาให้เราเขียนจดหมายร้องเรียนนะครับ จุดที่ 2 นะครับ falsche Lieferung นะครับ Lieferung die Lieferung นะครับ falsche นะครับ บอกให้รู้ว่า Lieferung แปลว่า delivery นะครับ แปลว่าการส่งสินค้านั่นเอง เป็น falsch นะครับ ส่งผิดนั่นเอง falsche Lieferung ก็คือส่งสินค้ามาผิดนะครับ อันนี้เราอาจจะต้องอธิบายว่าเหตุเกิด สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนาะ ก็คือสิ่งที่ส่งของนะ่ะ die Lieferung เนี่ย มันไม่ตรงกับที่เราสั่งไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขียนยังไงนะครับ จุดที่ 3 Problem für Sie มันมีปัญหา <coughs> สร้างความเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรสำหรับท่านบ้างนะครับ ตรงนี้เราต้องเขียนขึ้นมา เราต้องคิดขึ้นมานะครับ Zuerst denken ว่าควรจะเป็นปัญหาแบบไหนดีนะครับ ที่เราจะเขียนไม่ยากนะครับ อธิบายไปได้ จุดที่ 4 Was wollen Sie และที่เราเขียน eine Reklamation มาส่วนใหญ่จะต้องบรรจุเอาไว้นะครับว่าเราเนี่ยประสงค์ให้บริษัทหรือให้ร้านค้าทำอะไรนะครับ เราก็จะได้ประโยคแรกนะครับ ที่ครูแนะนำให้เขียนนะครับสำหรับจดหมายฉบับนี้ก็คือ Ich habe Entschuldigung, ich habe bei Ihnen online ein Deutschbuch für 13,60 € bestellt นะครับ ตรงนี้โครงสร้าง perfect นะครับ ก็คือเหมือนในคำสั่งที่ให้มา หลังจากนั้นครูจะแนะนำให้ทำอย่างนี้นะครับ เอา Grund für Ihr Schreiben เหตุผลที่จะต้องบอกนะครับ กับ falsche Lieferung ตรงนี้มาควบรวมกันนะครับ เพื่อจะเป็นการอธิบายลำดับขั้นตอนนะครับ ว่าวันนี้มีพัสดุมาส่งแบบผิด ผิดเสร็จแล้วปุ๊บในนั้นมีอะไรคือมีสิ่งนี้นะครับ คือแทนที่เป็นหนังสือภาษา Deutsch ภาษาเยอรมัน ภาษาเยอรมันนะ กลายเป็นภาษาสเปนแทนอย่างเงี้ยนะครับ เราเอาสองนี้มาบวกกันได้นะครับ เขียนยังไงเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ประโยคของเราครูก็จะใส่ว่า aber เป็นคำเปลี่ยนอารมณ์ของบทความเขียนจดหมายนะครับ นิยมใส่คำว่า aber ด้วยเหตุนี้ deswegen ด้วยเหตุนี้นะ schreibe ich เอาคำว่าเขียนนี่แหละง่ายๆที่โจทย์กำหนดมา deswegen schreibe ich เขียนหาท่านก็ใช้คำว่า Ihnen ไปเลยนะครับ Dativ ไปเลย Deswegen schreibe ich Ihnen วันนี้จะใส่วันนี้อีกไหม ถ้าใส่อีกก็ได้อ่ะ heute แล้วก็สิ่งที่เขียนเป็น eine Reklamation Reklamation ที่ครูบอกแล้วภาษาอังกฤษคือแปลว่า complaint นะครับ แปลว่าการร้องเรียนการบ่นอะไรลักษณะนี้นะครับ มันจะมี mündliche Reklamation อันนั้นคือบ่นด้วยปากเปล่าก็คือไปถึงร้านแล้วก็ไปแจ้งเลยไปบอกเลย หรือไม่ถ้าเป็นลักษณะอันนี้นะครับ เราเป็น schriftliche Reklamation เป็นการเขียนไปนะครับ มันเป็นทางวาจาแล้วก็ทางจดหมายนะครับ Deswegen schreibe ich Ihnen heute eine Reklamation. So แล้วก็บอกว่าเพราะอะไรแนะนำให้เขียนไปเลยก็ได้นะครับ ที่ต้องอันนี้เพราะว่า denn ใส่คำว่า denn ไปแล้วกัน denn มันมีปัญหาสำหรับเราเนาะเกิดปัญหาขึ้น denn it is für mich อย่างนี้นะ so ทบทวนว่าประโยคของเราเป็น deswegen ว่าด้วยเหตุนี้ Deswegen schreibe ich Ihnen heute eine Reklamation นะแล้วก็ประโยคยังไม่จบนะครับ วันนี้ก็เลยเขียน eine Reklamation นะเขียนร้องเรียนมา denn เพราะว่านับ0 es ประธานนับ1 ist เป็น2 verb อยู่ตำแหน่งที่2เอาเช็คก็ถูกต้องนะครับ Grammatik Denn it is für mich schon ein Problem.
เพราะว่ามันเขียนมาเพราะมันเป็นปัญหาสำหรับฉันแล้ว แล้วก็ทำไมถึงเป็นปัญหาสำหรับฉันอาจจะเขียนประโยคต่อไปเป็นประโยคบอกเล่าเสริมเข้ามานะครับ อันตรงนี้เรา Punkt ไปก่อนนะครับ Punkt เราก็บอกว่าพรุ่งนี้คอร์สเรียนภาษา Deutsch ของเราที่เราต้องใช้หนังสือเล่มนี้อาจจะเริ่มพรุ่งนี้ก็ได้ เราก็อาจจะเขียนว่า und was muss ich Was muss ich tun? Was muss ich machen? ฉันต้องทำอะไรนะครับ กับหนังสือเล่มนั้นเราก็ใช้คำว่าแค่ว่า mit นะครับ Was muss ich mit dem หรือไม่ก็ mit der เลยก็ได้ mit der falschen คำว่า falsch falsch อะไร falschen นะ ตรงนี้ที่เป็น an นะ เป็น adjective ตรงนี้ der ทำหน้าที่ dative สมบูรณ์แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็น an เสมอ das hier นะ ตรงนี้หมายถึงจะเป็นลงท้ายด้วย an เสมอ เนื่องจากคำว่า der เนี่ยทำหน้าที่ dative สมบูรณ์แล้ว mit der falschen เสมอนะครับ mit der falschen Lieferung นั่นเองนะครับ ที่ครูใช้ mit der เพราะในหัวสมองครูคิดถึงคำว่า Lieferung เมื่อสักครู่นะครับ Also mit der falschen Lieferung. Falschen Lieferung, also das Spanischbuch tun หรือไม่ machen เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะ เวลาสอบนะ ไม่ได้ให้เขียนไม่ต้องสองตัวนะ entweder machen oder tun นะครับ ที่ตรงนี้ไม่ต้องผัน เนื่องจากว่าตรงนี้มี verb modal verb muss มาจาก müssen แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องผัน So.